สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความจำเริญ ความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟัง ที่อยู่ทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ได้ให้รายการบทความอิสลามเป็นบทความพิเศษ กลับมาพบกับท่านพี่น้องผู้ฟังทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง อัลฮัมดุลิลละห์ เป็นเรื่องที่จะได้ ให้เรานั้น ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราได้ฟังเรื่องราวของศาสนา ทำให้หัวใจของเรานั้นมีความสงบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัรเราะห์ พี่น้องครับ เป็นกุรอานที่เราได้อ่านผ่านไปแล้ว จบไปแล้วหลายรอบแต่บางทีเราก็ไม่ได้รู้ถึงความหมาย แล้วก็ในอายะห์นี้บางคนอ่านจบเล่มไปแล้วตะมัดไปแล้ว เราก็ไม่ได้ศึกษาในความหมายของมัน ฉะนั้นวันนี้อายะห์นี้ก็จะเป็นการตอกย้ำกับพี่น้องทั้งหลาย ให้ได้สำนึกนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลลซีนะอามานูวะตัตมะอินนุ วะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ บรรดาผู้ซึ่งที่ หัวใจบรรดาผู้ซึ่งที่อีหม่านแล้วทั้งหลาย แล้วก็หัวใจของพวกเขาทั้งหลายเนี่ยมีความสงบนิ่ง บิซิกริลลาห์ เหตุที่สงบนิ่งเนี่ยเพราะอันเนื่องมาจากรำลึกถึงอัลลอฮ์ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ พึงทราบเถอะว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นเนี่ย ทำให้หัวใจทั้งหลายนั้นมีความสงบนิ่ง นี่คือในซูเราะห์ อัลเราะห์ดูอายะห์ที่ยี่สิบแปด พี่น้องลองพิจารณาดู นะครับลองใคร่ครวญดูพอเวลาพี่น้องฟังกุรอาน หัวใจของพี่น้องเป็นยังไง พี่น้องฟังเพลง หัวใจของพี่น้องเป็นยังไง แล้วก็ แน่นอนเหลือเกินว่าฟังกับกุรอานฟังเพลงฟังคำพูดที่ไร้สาระ อะไรต่อมีอะไรที่มันเป็นเสียงเนี่ย นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะฟังคืออะไร แน่นอนเหลือเกินว่าคนทั่วไปใครก็ตอบได้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรฟังฟังแล้วมีบารอกัตกับหูเราฟังแล้วได้บุญนะครับยิ่งถ้าอ่านด้วยก็ได้บุญนั่นก็คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ถ้าเราฟังก็ฟังเหมือนกันแต่ฟังแล้วได้บาปฟังแล้วได้มัลอูนุนถูกสาปแช่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺขับไล่ออกจากความเมตตาของพระองค์นั่นก็คือฟังเสียงเพลงต่างๆซึ่งในคลิปที่แล้วตอนที่แล้วก็ได้นำเสนอกับพี่น้องไปแล้ว เพราะอะไรครับเพราะเราเป็นคนสองโลกนะครับเรานั้นก็จะต้องพยายามประคับประคองตัวเรานะครับไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่อะไรสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่จะให้เรานั้นขาดทุนในโลกอาคิเราะห์ เรื่องที่จะคุยกับพี่น้องทั้งหลายในวันนี้เนี่ย ก็คือเรื่องที่จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีความสงบ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ครอบครองทรัพย์อันมหาศาล พี่น้องครับการครอบครองทรัพย์อันมหาศาลเนี่ย ถ้าในความรู้สึกของคนทั่วทั่วไป นะครับการมีเงินอยู่ในธนาคารมากมาย นะครับนั่นก็เป็นความรู้สึกของคนทั่วไปนะ นะครับการมีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆนี่ก็เป็นทรัพย์ที่เรียกว่ามีความภาคภูมิใจ การมีรถหรูๆราคาแพงๆยี่ห้อดีๆหลายคันในบ้าน ก็เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกินจะไปไหนมาไหนมันรู้สึกมีหน้ามีตา นะครับเอาวันนี้จะไปงานนี้ก็เอารถยี่ห้อนี้ออกวันนี้จะไปงานที่ด้อยลงมาหน่อยก็เอารถอีกยี่ห้อหนึ่งออกไปหาเพื่อนฝูงไปเที่ยวป่าก็เอารถอีกยี่ห้อหนึ่งออก นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจเหมือนกับเป็นตัวเองเนี่ยครอบครองทรัพย์ไว้มากมายทีเดียว หรือการมีเงินนะครับมีทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองเก็บไว้ในตู้เซฟ พอเวลาจะไปงานไหนก็เอาออกมาใส่ไปงานนะครับ เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจ ถ้าเป็นมุสลิมเราเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าถ้าเอาออกมาแล้วใส่ไปแล้วไปโอ้อวดไปโชว์เขาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แล้วก็ถ้ามีแล้วไม่ออกซะกาตไม่จ่ายซะกาตก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไร นะครับเป็นการครองทรัพย์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่งถ้าหากว่ามุสลิมคิดอย่างนั้นว่ามีบ้านใหญ่ๆมีรถหรูๆหลายๆคันมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายในบ้านมีสระน้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็อาจจะเป็นความรู้สึก ของคนทั่วๆไปแต่ของคนที่อีมานคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คนที่มีอิสลามนะครับแล้วคิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยอยู่บนโลกนี้เนี่ยเขา ปฏิบัติคุณงามความดีเพื่อที่จะเดินทางไปสู่อีกโลกหนึ่ง และเขาก็คิดว่าโลกนี้เป็นโลกที่เขาอยู่เหมือนคนแปลกหน้า เขาไม่ได้อยู่อย่างจีรังยั่งยืนเขาจะต้องไม่มีความคิดอย่างนี้อย่างเด็ดขาด เพราะอะไรครับเพราะเรื่องที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าใครกันนะคือคนที่ครอบครองทรัพย์มหาศาลเลยเราก็อยากจะครอบครองทรัพย์แต่ทรัพย์ที่ว่านั้นเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์ดังกล่าวนะ ไม่ใช่ทรัพย์ที่เป็นรูปธรรมมีบ้านใหญ่ๆมีรถหลายๆคันมีทรัพย์สินในธนาคารมากมายไม่ใช่ นะครับแล้วก็มีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินที่พูดมาเสียอีก ถ้าเราไม่ศึกษาจากคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ได้รับคำตอบตรงนี้ พอเราไปศึกษานะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับท่านมูอาซบุตรของของญะบัลว่ายามูอาซ กอลบุนชากิรุนวะลิซานุนซากิรุนวะซาวญะตุนศอลิฮะตุนตุอีนุกะอะลาอัมริดุนยากะวะดีนิกะคอยรุนมักตาซานันนาสุ นะครับนี่ก็เป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามบัยฮะกีนะครับเป็นหะดีษที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบหก พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ครับเรามาดูความหมายนะครับจากหะดีษบทนี้แล้วเราก็มาทำความเข้าใจกัน ท่านรอซูลได้กล่าวกับท่านมูอาซว่ายามูอาซกอลบุญชากิรุนโอมูอาซเอ๋ย หัวใจที่ขอบคุณอัลลอฮ์นะครับหัวใจที่ขอบคุณอัลลอฮ์ ลิ้นที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับนี่ก็คือประการที่สองประการที่สามภรรยาที่ดีนะครับช่วยเหลือ ท่านในเรื่องของดุนยา และก็ช่วยเหลือท่านในเรื่องของศาสนานะครับ นะประเสริฐคอยรุมมักตะซันมัก ตานาซันนาสูประเสริฐมากยิ่งกว่าสิ่งที่ผู้คนทั้งหลายสะสมเสียอีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สามสี่ประการที่นบีบอกไว้เนี่ยมันมีค่ามากกว่าสิ่งที่ผู้คนทั้งหลายเขาสะสมไว้อีก ผู้คนทั้งหลายจะสะสมนะครับบางคนมีบ้านหลายหลังนะครับ บางคนเนี่ยนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยนักการเมืองบางคนเนี่ยมีบ้านตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้มีทุกภาคเลยครับ เขาซื้อบ้านเอาไว้ นะครับเขามีรถหลายคันเขามีทรัพย์สินมากมายเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับคนพวกนี้หรอกครับเพราะว่าเรามีค่ามากกว่าคนที่เราจะเปรียบเทียบเสียอีกเพราะคนเหล่านี้เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์อย่างที่เรารู้กัน แต่เราเปรียบเทียบกับคนที่เป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยถ้ามุสลิมด้วยกันเนี่ย เอาแต่ครอบครองทรัพย์เอาแต่มีทรัพย์นะครับแต่เขากลับไม่มีคุณลักษณะที่ท่านรอซูลได้สอนกับท่านมูอาซิมนิจาบันไว้เลยเนี่ยนั่นเป็นเรื่องที่ขาดทุนอย่างยิ่ง นะครับใครที่มีนะครับอย่างที่ท่านรอซูลได้สอนมูอาซิมนิจาบันไว้เนี่ยจะมีประการหนึ่งประการใดใน สามสี่ ประการนี้เนี่ยพี่น้องมีค่ายิ่งกว่าขุมทรัพย์นะครับอันมหาศาลที่คนหลายๆคนมีอยู่อีกนบีบอกมีค่ามากกว่าอีกอะไรล่ะครับก้อนบุญชากิรุนนะครับ ให้เราตองให้เราพิจารณานะครับ หัวใจของเราเนี่ยนะครับเป็นหัวใจที่ชูโกตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหม หัวใจของเราเนี่ยนะครับ จะครอบครองทรัพย์อันมหาศาลได้ไหม จะมีค่ามากกว่าทรัพย์สินที่บุคคลทั้งหลายเขาครอบครองเนี่ยได้ไหม ก็ต้องมาดูนะครับหัวใจของเรามีความนอบน้อมถ่อมตนต่อพระองค์ไหม หัวใจของเราเนี่ยระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาไหม ยามที่เรามีความสุขนะครับ มีความสุขจากด้านใดๆก็ตามแต่นะครับที่มาประสบกับเราความสุขเรื่องธุรกิจความสุขเรื่องลูกนะครับความสุขเรื่องประสบ กับสิ่งดีๆงามทั้งหลายที่อัลลอฮ์ได้ให้เนียมัตหัวใจเนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมขอบคุณอัลลอฮ์ไหม นะครับ แล้วก็สิ่งที่ หัวใจของเรานั้นเนี่ยยึดโยงนะครับ มั่นอยู่กับพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาอย่างเหนียวแน่นไหมนะครับมีสิ่งใดมาสั่นคลอนหัวใจเราบ้างไหมนี่คือประการที่หนึ่งเลยถ้าหากว่ามุสลิมผู้ศรัทธาคนใดก็ตามแต่ที่มีหัวใจที่ชากิรุนกอลบุญชากิรุนหัวใจที่รำลึกชุโกตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนเหลือเกินว่าเขากำลังครอบครองนะครับทรัพย์อันมหาศาล นะครับสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมากมายเพราะหัวใจของเขานั้นน้อมนอบน้อมถ่อมตนต่อพระองค์ ประการที่สองวะลิซานุนซากิรุน นะครับลิ้นของเขาเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเปียกชุ่มไปด้วยการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาอยู่ตลอดทั้งวันไหม นะครับรำลึกถึงอัลลอฮ์ไหม พี่น้อง อาหรับบางคนเนี่ยนะครับพอเวลาเขาไปทำงาน ลิ้นของเขาเนี่ยนะครับ บางคนขึ้นรถไฟฟ้านะครับผมเคยอยู่ต่างประเทศบางคนขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็มีลูกตัสแบะห์ รำลึกถึงอัลลอฮ์ ส่วนรายละเอียดของลูกตัสแบะห์เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงกันบางคนก็นั่งซิกรุลลอฮ์บนรถอันนี้เราเห็นนะครับ แล้วก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอาหรับบางคนเอามุสฮับขึ้นมาอ่าน นะครับลิ้นบางลิ้นเขาเปียกชุ่มไปในเรื่องอะไรครับเรื่องของการอ่านอัลกุรอาน นะครับเปียกชุ่มไปด้วยการซากิรนะครับมีการ ซิกรุลลอฮ์นะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพของการเดินทางไปทำงาน วันนี้เราลองย้อนกลับมาดูสิครับว่าหัวใจของเราเป็นอย่างไร นะสองประการเนี่ยหัวใจของเราพอเราได้รับสิ่งดีๆที่อัลลอฮ์ให้เรื่องธุรกิจนะครับทำมาหากินเก่งหัวใจของเรายึดโยงกับอัลลอฮ์ไหมล่ะว่าไอ้สิ่งที่เราได้มาจากการหากินของเราเนี่ย เราไปเปิดสาขานั้นเราไปเปิดสาขานี้เนี่ยมันมาจากใครครับ คำตอบก็คือมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรายึดโยงกับพระองค์หรือเปล่าหรือเรามีความรู้สึกว่าข้านี่แน่เหลือเกินนะที่ข้าสามารถทำธุรกิจขยายสาขาได้เป็นหลายๆสาขาทั่วประเทศนะครับในกรุงเทพมหานครมีแต่ธุรกิจของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันมาจากความสามารถของเราเราคิดอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าคิดอย่างนั้นให้เลิกซะพี่น้องตะบัดตัวต่ออัลลอฮ์เลย นะครับเพราะถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เนี่ยท่านก็ไม่ได้อย่างที่ว่าดังกล่าวหรอก ฉะนั้นเนี่ยการที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจนะครับเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้กับเราหัวใจเรายึดโยงกับพระองค์ลิ้นของเราก็ชุโกตต่อพระองค์รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ใช้ลิ้นของเราไปในเรื่องของการเอ่ออะไรนินทาว่าร้ายคนอื่นนะครับนั่นแหละครับลิ้นที่ทำให้เรานั้นประสบกับความล้มเหลวประสบกับความหายนะนะครับไม่ได้ครองทรัพย์สมบัติอันมหาศาลในโลกอาคิเราะห์แต่กลับต้องเข้านรกเพราะอะไรครับเพราะลิ้นนี่แหละ ฉะนั้นเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยาก แนะนำประชากรของท่านว่าถ้าอยากครอบครองทรัพย์อันมหาศาลเป็นการเปรียบเปยว่าในโลกอาคิเราะห์เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยมาจากอัลลอฮ์ในหลุมกูโบสอาลัมบารซักน้อยแล้วก็ไปอยู่ในทุ่งมะฮชัดนะครับสิ่งที่มันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญทำให้เราประสบความสำเร็จทั้งในกูโบสปลอดภัยอยู่ยังมีความสุข แล้วก็ไปอยู่ในทุ่งมะฮชัดอย่างปลอดภัยอยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มาจากลิ้นเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งเลย นะครับลิ้นที่ซากิร เอ่อเป็นลิ้นที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ใช้ลิ้นไปในการ ระรานคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนินทาคนอื่นนะครับนั่นคือลิ้นแห่งความหายนะทั้งสิ้น ประการที่สามพี่น้องครับวะซาวญะตุนซอลิฮะตุน นะภรรยาที่ซอลิฮะ ภรรยาที่ซอลิฮะไม่ใช่ชื่อซอลิฮะนะพี่น้องคำว่าซอลิฮะแปลว่าภรรยาที่ดีตัวอีนุกะอาลาอัมริดุนยากะที่คอยช่วยเหลือท่านเกี่ยวกับในเรื่องของดุนยาของท่าน สามีออกตอกแต่เช้าไปทำงานภรรยาก็ส่งเสริมนะครับหากับข้าวหากับปลาให้ ภรรยาก็ส่งเสริมเตรียมเสื้อผ้าให้ชุดทำงานให้นะครับสนับสนุนสามีทำให้สามีสะดวกเตรียมรองเท้าเตรียมถุงเท้าให้ เนี่ยภรรยาอย่างเนี้ยถือว่าเป็นภรรยาที่ซอลีฮะห์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยพอลาลูกชายจะแต่งงานลูกสาวจะแต่งงานนะครับโดยเฉพาะลูกสาวเนี่ยนะครับก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่าจะไปเป็นภรรยาเขาไปเป็นสะใภ้บ้านเขาแล้วเนี่ยต้องทำตัวให้เป็นซาวญะตุนซอลิฮะตุนนะ ทำยังไงล่ะก็ปรนนิบัติในเรื่องของดุนยาเขาให้ดี เรื่องอาหารการกินเรื่องเสื้อผ้าเรื่องการทำความสะอาดบ้านเรื่องดูแลลูก ภาระน่ะเยอะไปหมดเลยนะครับของภรรยาเนี่ยแต่ขอให้รู้ไว้เถอะครับว่าภรรยานั้นเนี่ยถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยเท่ากับเขากำลังครอบครองทรัพย์อันมหาศาล ไอ้ที่ว่าคนเขามีกันเยอะๆเนี่ยนะครับนบีบอกว่าถ้าเป็นคนดีอย่างเนี้ย ดียิ่งกว่านะครับดียิ่งกว่าที่เขามีทั้งหมดเขาจะมีมากแค่ไหนก็ตามแต่แต่ความประพฤติของเราพฤติกรรมของเราเราช่วยเหลือสามีในเรื่องของดุนยาอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์จะตอบแทนเราในโลกอาคิเราะห์อย่างมากมายทีเดียวนะครับ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เรานั้นจะต้องเอ่อสอนลูกสอนหลานของเรา เราต้องสอนนางนะครับพอเวลาไปอยู่กับสามีเนี่ยต้องไม่พร่ำบ่นนะครับไม่อิดออด อ่า รู้จักอดทนนะครับถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับต้องทำงานช่วยเหลือสามีด้วยความเต็มอกเต็มใจ เรื่องอย่างนี้ต้องสอนนะครับ อย่าให้เขาไปตรัสรู้เอง บางคนบอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็รู้เองแหละ นะก็ล้มเหลวมากี่คนแล้วพี่น้องถ้าเราไม่สอนไปเนี่ย เราไม่สอนลูกสาวเราไปเนี่ยครอบครัวอยู่ไม่มีความสุขมากี่ครอบครัวแล้วเพราะอะไรครับเพราะลูกสาวของเราไปเป็นสะใภ้บ้านเขาเนี่ยเขาก็จะมองว่าอะไรลูกเองมันไม่ถึงสอนนะครับทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็บ่นแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องอดทนนบีบอกถ้าอดทนแล้วเนี่ย มัน เป็นความดีที่ดีมากยิ่งกว่าการที่ผู้คนทั้งหลายครองทรัพย์สินไว้เสียอีก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของดุนยาอย่างเดียวนะวะดีนี่ก็คอยรุนนะครับแล้วก็เป็นภรรยาที่คอยให้การช่วยเหลือในเรื่องศาสนาด้วย การช่วยเหลือในเรื่องศาสนายังไงล่ะนะสนับสนุนในเรื่องศาสนา นะครับ นางก็อะไรครับคอยตักคอยเตือนนะครับสามีอาจจะมีความบกพร่องในเรื่องของศาสนาก็เตือนกันได้นะครับบอกกันได้นะครับ แล้วก็ช่วยดูแลลูกๆในเรื่องราวของศาสนานะครับเห็นสามีสอนนะครับกุรอานสามีสอนดูอาภรรยาอยู่ก็สนับสนุนนะครับมาเช้าป๋าสอนอะไรป๋าสอนกุรอานต้นไหนภรรยาก็ช่วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่จะต้องนำเอาหลักการของศาสนาเนี่ยมาสอนแก่ลูกๆภรรยาที่สนับสนุนพอเวลาจะไปฟังศาสนาที่ ที่มัสยิดนะครับที่ บัลแลหรือสถานที่ที่มีการบรรยายศาสนาก็ไม่อิดออดนะครับเต็มอกเต็มใจในการที่จะไปด้วยกันไปเรียนศาสนาด้วยกัน นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่สนับสนุนทั้งเรื่องดุนยาการสนับสนุนทั้งในด้านศาสนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดียิ่งนบีบอกเอาไว้แล้วดียิ่ง ดียิ่งแค่ไหนล่ะดียิ่งนะครับ ประเสริฐหรือดียิ่งมากกว่าสิ่งที่ผู้คนทั้งหลายเขาสะสมไว้อีก เขาจะมีทรัพย์มากแค่ไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องสนใจถ้าเราเป็นคนที่มีสี่ประการที่นบีสอนไว้นี้หนึ่งมีหัวใจที่รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์มีลิ้นที่รู้จักรำลึกถึงอัลลอฮ์ประการที่สองประการที่สามนะครับเป็นภรรยาที่รู้จักช่วยเหลือสามีนะครับทั้งในเรื่องดุนยาและศาสนาอัลฮัมดุลิลละห์ ขอฝากกับท่านพี่น้องนะครับแล้วก็ให้พี่น้องทั้งหลายพยายามไขว่คว้านะครับแล้วก็ครองครอบครองทรัพย์อันมหาศาลนี้ให้ได้วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม